อาเทียนเออนี่กิน
มันเอาน้ำนี่วะ
บ่เป็นของสแกเด้
น้ำพุ่งมะนาว
ของแกนี่
เลยกินหยังก็กินเลยเฮา
บ่ครับโอ้สามดอก
กาแฟบ่
ตาย
จะนอนต้องลืมตา
เอาแต่น้ำเต้า
ห้องนอนแล้วเนี่ย นั่งเกี้ยวน
อนสำบายหลาย
โอ้ยเย่เย่เย่หยองมาชมตาซาชาเลชาเลนู่นน่ะ
มักพี่ว่าพี่ว่าถึงตาโจ
อืม
พี่ว่าถึงตาเจ๊กไว้
โยนอันเหลืองมาให้ไอ้ปูเหลืองเอออยู่
มันนี่บ่ได้บ้านเบ็ดละพักไว้พักไว้ย้อนมาแดงกินคือ
ชาแล้ว
เอาลูกคนบอกนะเทคนิค
เมื่อเราต้องหมุนไว้
ต้องเฮ็ดเร็วเขาไว้
ยายโลบ่มักยุ่งกับผู้ชายดอกเรามักกับผู้ชาย
เมื่อวุ่นวาย
มักยุ่งผู้หญิงยายอะ
แม่นเดียว
ผู้ชายเราบ่ค่อยทันดอก
เลยเป็นเป้าหมายด้วย
เฮ้ยเบิ่งหวยใต้ยังเด็กเล่าเลยนั่น
เตี้ยโอ้ยผัวเราตายเนาะกูบอกจะจับเมียนแต่ว่าไอ้ลูกเต่ากับมาเต่า
บ่เนี่ย
แข็งบ่พ่อเราได้บ่เราสิงามกว่าข่อยอยู่เด้
ครับมึงวิ่งหางเอาเบิด
เรางามกว่าข่อยอยู่เด้เต่า
งามกว่าผู้หลาย
ไปสปอร์ตโซกามาโซสิเด้อ เราจัดแต่เราจัดดอกนะเต่า
แล้วผมมากินหน่อยดิโอ้โอ้
ยัง
อืมปลาเปลือ
นะเร็วกับไหวมือ
มีอยู่บ่ยัง
พอแล้ว
โอ้แล้วหมักผู้ชายสิผมว่าก็หัวแล้วหมักผู้ชาย
เออ
ใช่ก็จะได้ยกหนักเกี่ยวว่าได้เราให้ไปค้นขึ้นรถอย่างเดียวเนาะ อ่ะที่หิมเตอร์เลอร์บุแล้ว
แม่นเอ้ย
แล้วรีตนผู้
เดียดไปสู
นี่เอาคือบริตูนย้ายในกระเถา
บอกแล้วจะเจ้าแล้วมันยิ่ง
อันนี้เห็นมันตั้งแต่ไหนกินให้มันหมด
ซื้อมาได้นี่
มันบ่ได้
กระปุกละแปดพัน
คือถูกแท้
เสียงไม่ดียังเดิน
สับปะรด
น้ำผึ้งมะนาว
ใหญ่ปะนั่นของความที่มีน้ำผึ้ง
ของเสีย
กินแล้วก็จะร้องเพลงเพราะกว่าเดิมเลย
แท้อยู่ไหน นี่นี่ของแท้
จะลดจากเสียงแหลมกลายเป็นเสียงทุ่ม
หลายวัด
ไม่ได้เปิดเน็ตเองเหรอ
เต็มกับบ่ได้
สับปะรดดิ
น้ำผึ้งมะนาว
แต่อยู่เที่ยง
ยกว่า
ขอขอด้วยแก้วขอด้วยแก้ว
วันที่เจ็ดนี่
บักนาว
ซื้อออกเจอกันเสียงไม่ค่อยดีบ้างนี้เอาไปลองคาราโอเกะ
ผู้ใดเสียงว่าดีมาเด้อมากิน
เอ้ยบอกดูว่ากินบักนาวสิ
เจ้าผมกินลงไป
ลองใส่หมดแล้วมันไม่ได้ ยายไม่กินเหรอยาย
กินหยัง
น้ำผึ้งมะนาว
กินเจ้าของผู้ใด
นั่นเดี๋ยวผู้ใด
กิน
กินแล้วเขาเอามาให้กินละ
เจ้าเทียบ่เลี้ยงแต่เลี้ยงเอาลูกแซ่บ เออมันคือบ่ได้ว่ะ
ไม่ได้คนไปเจ้าทอดเจ้าเจ้าเลี้ยงคอยได้บ่
แรงก็เดียดไป
ดิโอ้ยให้ได้ไปเทียเนี่ย
ไป
อ้าวสอโอ้คือ
เจ้าบ้านไปแค่
เอาเน็ตอย่างไอ้
เอาคุยได้นะ
เออหมดตัวที่ทำบ่เน็ตเออเสียมต่อเน็ตเพิ่นแล้ว
อืมอืม
น่ะได้แล้วเสียมต่อเน็ตเขาได้
ไม่หน้าจอไม่
ไอ้ที่ทำ
หน้า